ต่อไปถึง แม่นเบิด เจ้าอาวาสก็ดี เจ้าตำบลก็ดี แต่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ดี ออกมาได้ ต่อไปขยับขึ้นไปเลย จากห้าขั้นมาหก จากหกมาเจ็ดครับ เห็นไหม เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่า พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้บอกว่าปฏิบัติธรรมจักมื้อไม่ออก แต่ตรัสอานิสงส์ไว้ว่า ผู้ใดปฏิบัติธรรม 9 ปี 8 ปี 7 ปี ไม่ต้องพูดถึง ใครปฏิบัติธรรม 9 เดือน 8 เดือน 7 เดือน ไม่ต้องพูดถึง แม้แต่ปฏิบัติ 7 วัน ก็มีอานิสงส์มากมาย สามารถบรรลุลดเลิกละได้ บอกว่าตัวนี้เงียบกริบ เพราะว่าไม่ออกจากไปพระนิพพาน ท่านว่าผลนิพพานสงบทันทีเลยไม่ออก นั่นละ มันไม่ตาย